ชะ
หนึ่งสอง
เอาผักหนึ่งเยอะเข้าไป
เอาสวัสดีพี่น้องที่บ่ายกันดู
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เรามาพบกับช่องเต้ยหนองยาง
หุ่น ถือกล้องแนมกล้องพุ่น
เออ
มื้อนี้ครับเมนูหยังครับเจโพ
บ่จัก
<laughs>
นี่
มันก็หมามันสิสวบ
เมนูมั่วซั่ว
มากินก่อนแล้วมากินก่อน
เอาเชิญท่านผู้ชมกินมันกันดู
มากิน กิน
เด้อมันกันมันแซ่บอยู่บ่
ดึกเบิ่ง
บ่ถึง
รูปใส่เลย
ใช่
รอเบิ่งรอเบิ่งข้ามโอโซ่กล่องโซ่กล่อง มากับพ่อมาบัด
ดีบ่ดีบ่
เอ้ยดึกเลย
หนึ่งสอง
เอื้อมมากอ่างเขาเจ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง กินสิเบิ่งปลาหมึก
เดี๋ยวให้กินผักกันไปแล้วนะครับ
มืองมเข้าไป
ข้าคอของเอือก
อืม
แซ่บแซ่บ
ระวังสิระวังสิ
อีกคำครับ
อื้อหือ อื้อหือ รสชาติเป็นไงรสชาติ
แซ่บ
เริ่มกล่องกูเริ่มกล่อง อืม อืม โอ้ย สู้ผลงานสู้ผลงานปลาหมึกได้ไหมปลาหมึก
มันสิค่ะคอ
อือหือ สม
เอาผักหนึ่งเยอะเข้าไปนำไป
ห่วย หมอดขึ้น
จำน้ำจิ้มแน่
เออ มาขักอ่ะ จับตอนสู้พี่น้องตอนใหญ่ๆ
อืม
เสียนราดน้ำจิ้มให้เด็ดๆตอนอะไรเอาตอนใหญ่ๆ
ตอนไหน
แล้ว ชะ ลึก
หนึ่งสอง
เอานี่
อืม
<laughs>
แซ่บคักขนาด
หายใจโอก อือหือ อื้อหือ มื้อหน้าอยากเมนูหยังมื้อหน้า
กุ้งเผาบ่พี่น้อง
กุ้งมา <laughs> กุ้งอัน กุ้งไฟบ่
บ่ กุ้งอลาสก้า
อืม อื้อหือจะเป็นจังสิตกดินพี่น้อง
ไปแล้ว สีขาวมันจักหน่อยทาง
เนี่ยมันเห็นหัวตอนมัน ยิบอยู่บ่หรอวะ
ยืดคอบังเด้อ อื้อหือ คำโอโอ
บ่หรอ
ยืดคอยืดคอกล่องบ่เห็นยืดคอเอิ้นแล้วใส่เลยบาดนี้ อื้อหือ เมนูเด็ด ผักอันผักหยังก็ลืมแล้ว
โหระพา
เออโหระพา
มาพุง
อันใหญ่ผ่าเลย
แย่ผ้าแล้วก็ซื้อโหระพามาเพิ่มเลย
โอ้ยตอนใหญ่แล้ว
คำโอโอ
เข้าตาเข้าตา
นี่นี่นี่ลองลอง เนี่ย
อืม
อืม นี่ก็ตอนนี้กินหมดแล้ว
คำโอโอผัดรา
เออใส่ลงไป
เดี๋ยว
แดดกำลังสลัวสลัว นี่เอานี่
ทำไปทำ
พี่น้องปองปายสู่สุคน FC ทุกท่านเข้ามาว่า มึกแซ่บแซ่บ อีใส่
มา
มาสิหักใส่
คำใหญ่ๆ เผ็ดที่แบบ
อือหือ
แซ่บนัว
อืม
คือไล่เลยเขามาใกล้ สมัยเห็นคือ
เห็ดข้อ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอา นี่ปลาหมึกนี่
คือตอนใหญ่อย่ามันข้าวพ่อ บัว ไปกินตอนจบคลิปนะมันเหลือสองตอนเลย
มาพูดตอนกันเลย เอา คุก อ๋อบ้านนี่
คือข้าวพ่อ
การใจกิน
หนึ่งสอง
สู้ครับพี่น้อง อือหือ
จิ้มน้ำจิ้มน้ำ
อืม
คำสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่น้อง จบป่ะ เหมือนจะบริสุทธิ์น้ำคือจมกันละ
ให้บอกว่าสวดลืมสวด
จบคลิปจบคลิป
อ้าวฝากช่องทางการติดตาม
ฝากกด
ดังเลยเร็วนี่ปิด
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ
ส่องได้ครับส่องได้บอกพี่น้องนะ
เต้ยหนองยาง
CHANNEL เด้อครับเด้อ คอมเมนต์ว่าอยากกินเมนูใดนะครับใต้คลิปที่พาเจโผใส่แตกไอโออกแล้วครับพี่น้อง ทุกไส้เบาหวานขึ้น ต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สัมผัสกลางรายการมันเป็นยังไงครับ
แซ่บ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็แหลนลงถงนิดนึงผัดว่า
ยังนี่เพชรบ่หรือจังใดนี่
เออ เก็บอีกค่ะ